ลำดับที่ สี่สิบสาม มีท่านใดให้ราคาเชิญยกป้ายครับหนึ่งหกศูนย์หนึ่งรับราคาครับ
ทรัพย์ที่จะทำการขายที่ดินโฉนดเลขที่ สองสองหนึ่งห้าศูนย์สี่ ตำบลคลองกลุ่ม อำเภอบางกะปิ เนื้อที่ตามโฉนด สามสิบเจ็ด ตารางวา มีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือทาวน์เฮ้าส์สองชั้น เลขทะเบียนที่ หนึ่งศูนย์ทับสามสามเจ็ด เจ้าพนักงานบังคับคดีจะทำการขายโดยปลอดการจำนองค่ะ
หมายเลขหนึ่งหกศูนย์หนึ่งยืนยันยกป้ายหนึ่งครับยืนยันกันให้ราคานะครับมีท่านใดให้ราคาสูงนี้ครับถ้ามีเชิญยกป้ายครับหนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับหนึ่งหกศูนย์หนึ่งให้ราคาเพิ่มครับ หนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับ หนึ่งหกศูนย์หนึ่งให้ราคาเพิ่มครับ หนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับหนึ่งหกศูนย์หนึ่งให้ราคาเพิ่มครับหนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับหนึ่งหกศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับหนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับหนึ่งหกศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ หนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับหนึ่งหกศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับหนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับสองหนึ่งหกศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับหนึ่งหกศูนย์สามให้ราคาเพิ่มครับ หนึ่งหกศูนย์หกให้ราคาเพิ่มครับ สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาทหนึ่งสองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาทหนึ่งสองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาทหนึ่งสองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาทสองสองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาทสองสองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาทสองขณะนี้ราคาสูงที่สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาทที่หมายเลขหนึ่งหกศูนย์หกมีท่านใดราคาสูงนะครับถ้ามีเชิญป้ายครับสองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นบาทสาม
เสียเวลาทำไมอยู่
สวัสดีครับโค้ชบอย and แก๊งแว้นร้อยล้านนะครับวันนี้เรามาเปิดทรัพย์ประมูลที่คลองลำเจียกสิบสองแยกแปดนะครับเป็นทรัพย์ที่โค้ชบอยประมูลได้นะครับโอนมาเรียบร้อยแล้วเจ้าของเดิมสละสิทธิ์การครอบครองมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำการเปิดบ้านและมาดูกันสดๆนะครับว่าในบ้านหน้าตาเป็นยังไงเพราะทรัพย์ที่เราประมูลได้เราไม่สามารถเห็นในตัวบ้านเวลาตอนที่เราประมูลเราจะดูได้แต่ข้างนอกอย่างเดียวนะครับถ่ายรูปไปดูไปวิเคราะห์เรื่องค่าซ่อมค่าใช้จ่ายต่างๆโค้ชก็ได้ทำตามสูตรนะครับก็คือวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ประมูลเข้ามาจบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในบ้านสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับพร้อมอาวุธคู่กายนะครับในการเปิดบ้านเชิญครับบักหวังเรามาดูกันสดๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าในบ้านสวยขนาดไหน น้องจะมีแรงเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ ท่าท่านี้ดีกว่านี่ท่านี้ดีกว่า แล้วปากจิกเออนั่นแหละอ้าปากอ้าปาก นี่แหละตัดใต้ท้องบิดหน่อย
จับวะนี่
อึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับยากตรงที่เราไม่ข้ามไปเปิดเราเปิดจากข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะครับเราตัดแล้วเราแสดงสิทธิ์การเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตัวบ้านแล้วนะครับ เมื่อเราเรามาลองดูก่อนนะครับว่าเบื้องต้นนะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อืมท่าทางจะสวยนะครับอันนี้ล็อกนะฮะ หาสิหาสิอันนี้ไม่ล็อก อ่า มามาดูกันข้างในบ้านนะครับผม มาดูพร้อมๆกันนะครับสวยดีนะครับโอ้ มีปัญหาเรื่องความชื้นความชื้นจากผนังด้านข้างอ๋อนี่เป็นผนังเบาปวกกินเป็นผนังกั้นปวกกินละนี่ปวกกินนะครับนี่คือหน้าตาปวกกิน เดี๋ยวดูคนจะทำให้ดู นะครับปวกกินแล้วนะครับปวกกินสมาร์ทบอร์ดนะครับผมเป็นแผงกั้นนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับมีบันไดฝั่งเดียวนะครับค่อนข้างสวยนะครับใช้ได้เลย นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งก็คือเหมือนเป็นห้องรับรองนะครับที่เราสามารถมองเข้ามาได้เป็นเหมือนห้องรับแขกได้เลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะทำใหม่เราจะปูพื้นใหม่ปูพื้นใหม่ทำใหม่หมด นะครับมีหนึ่งห้องครัวที่เห็นเห็นนะครับหนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องน้ำพี่หวังลองดูดิเบเกอร์ไฟยังอยู่ไหนฮะ มีอาการชื้นฝ้ามีอาการชื้น เนื่องจากว่าไม่ได้อยู่มานานแล้วนะครับผมมีอาการชื้น โอ้โหหลังนี้ต้องได้ทำอีกเยอะนะครับต้องบอกก่อนว่าน่าจะได้ทำเยอะเท่ากับเห็นว่าอันนี้ก็คือเป็น Family Room เป็น Family Room เป็นส่วนต่อเติมนะมีห้องใต้บันไดด้วย โอเคไฟมาแล้วจ้ะ สวยสวยนะครับเล่นระดับดีๆแก้งานดีๆนะครับโค้ชว่า อลังการงานสร้างเลยบ้านหลังนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ มาเราไปดูข้างบนกัน เชิญครับโอ้บันไดสวย นะครับบันไดโอเคเลย นะครับมาดูพร้อมๆกัน ข้างบนโอ้เป็นเล่น step เป็นเล่นระดับด้วยโอ้มองออกมาสวยมากนะครับมองลงมาเป็นเหมือน terrace มองไปข้างล่างได้นะครับเป็นบ้านเล่นระดับที่สวยมากนะครับผม เรามาดูต่อนะครับนี่หนึ่งห้องนอนนะครับ ลูกพี่เปิดหน่อย นะครับเรามีทีมงานเราก็ใช้ทีมงานนะครับ นี่เป็นห้องนอนหลังนะครับเป็นห้องนอนหลัง โอ้ตรงนี้ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับสภาพพื้นนะครับถามว่าถ้าย้อนไปสักยี่สิบปีก็สวยนะครับอ้อห้องนอนหลังมีห้องน้ำในตัวด้วยมี terrace ล่างหลังอีกนะครับถือว่าเขาทำคล้ายๆกับบ้านสไตล์รีสอร์ท สวยนะนะครับนี่เรามาเปิดพร้อมๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ดูห้องน้ำนะครับ อ่าห้องน้ำมีมุมอาบน้ำด้วยโอ้มีมุมนั่งแล้วก็มีมุมข้างในนี้เป็นมุมอาบน้ำนะครับผม สวยดีนะครับ มีห้องเก็บของตู้เสื้อผ้านะครับมีตู้เสื้อผ้าทีมงานยังเปิดไม่ได้นะครับปวกกินแล้วนะครับเนี่ย อาการปวกกิน ก่อนครับ มาเรามาดูห้องนอนต่อนะครับห้องนอนด้านนี้นะครับนี่ก็อีกห้องนอนหนึ่งนะครับอุ้ยมีห้องน้ำทุกห้อง หุ้ยสวยนะครับเท่ากับว่าเท่าที่โค้ชบอยเห็นก็คือข้างบนจะเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำ ตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับสามห้องนอนสามน้ำแล้วก็หนึ่งระเบียงนะครับหนึ่ง terrace นะครับหนึ่งระเบียงในตัวบ้านนะครับ ถือว่าบ้านหลังนี้สวยมากๆถ้ารีโนเวทดีๆปรับปรุงใหม่โค้ชคิดว่าทำราคาได้เยอะมากๆนะครับผมประสบการณ์บางอย่างนะครับต่อให้เป็นช่างยี่สิบปีเจอเปิดห้องด้วยกุญแจมอเตอร์ไซค์ นะครับไอพี่หวังมันทำไม่ได้นะครับแต่ผมทำได้ นะครับมันวิ่งแบบเครื่องมือโค้ชใช้แค่กุญแจมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวลองให้มันเปิดดูใหม่ครับไปทีมงานแกล้งมันครับมา อ่ะเดี๋ยวดูนะครับดูเขาจะเปิดยังไง เอาเอา เอานับเวลานะนับเวลานะครับนับเวลาเอาเอาเอาแล้วพังมงกุฎกูพังหมด หมดเวลาไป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  หมดเวลานี่ดูนี่กุญแจ นี่ดู ไอพี่หวังดูนี่เกี่ยว ประสบการณ์ครับผมประสบการณ์ล้วนๆนะครับ อ่ะเรามาต่อกันครับนี่คือห้องน่าจะเป็นห้องข้างบนนะครับผมห้องบนต่ออีกนะครับก็ถือว่ามีระเบียงมี terrace นะครับสวยมากๆแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าทรัพย์นี้นะครับ มีคนมาถ่ายรูปเยอะมากนะครับจนข้างบ้านเนี่ยงงไปหมดเลยว่าบ้านนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมสรุปก็คือมีคนสนใจอยากได้ทรัพย์ตัวนี้เยอะมากๆแต่สุดท้ายเสร็จโค้ชบอยครับผม โบนัสครับโบนัสบ้านหลังนี้งงมากที่โค้ชเห็นที่บอกว่าโบนัสคืออะไรมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ก่อน มองเข้าไปครับมองเข้าไป เราเห็นโครงครับอย่างนี้เขาเรียกว่าโครงเด็กโครงเหล็กที่เป็นบันไดวนครับขึ้นข้างบนมันคืออะไรไปดูกันนะครับโค้ชเห็นอะไรแปลกๆเสร็จปุ๊บเราเห็นประตูตัวนี้ครับเราเห็นประตูตัวนี้ มันคืออะไรครับ มันคือขึ้นไปได้อีกสงสัยมีห้องใต้หลังคาไปดูกันครับ สุดยอด ห้องใต้หลังคาจริงๆนะครับ ของแถมเลย หุยบ้านหลังนี้ได้โบนัสพิเศษเราได้ห้องนะครับที่ต่อบนหลังคาเขาทำสูงกว่าบ้านอื่นนะครับนี่ไงครับเราลองดู เห็นไหมคนอื่นก็สูงแค่นี้แต่บ้านหลังนี้มีต่ออีกถูกหวยครับ อย่างนี้เพิ่มมูลค่ากับตัวบ้านได้เลยสุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆนะครับเทพมากนะครับสวยเลย ทีมงานเดินเดินอย่างกระย่องเบากลัวสุด เสร็จปุ๊บนะครับเราได้วิวนะครับเราเป็นห้องหัวมุมเราได้วิวของหมู่บ้าน คาซาซิตี้นะครับหมู่บ้านข้างๆสวยมากวิวดีมากนะครับโอ้โหบ้านเราหลังนี้ถือว่า ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง คุ้มมากๆแถมมีพื้นที่ด้านข้างอีกสวยมากมาดูครับมาดู นะครับตรงนี้สามารถในบ้านสามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะครับผมหน้าบ้านได้หนึ่งคันนะครับเบ็ดเสร็จบ้านหลังนี้น่าจะจอดได้ประมาณถึงสามคันนะครับผม สุดยอดพื้นที่สามสิบเจ็ดตารางวาเรามาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างสามารถทำเป็นนะครับสวนหย่อมเล็กๆได้นะครับ อากาศชุ่มชื่นดีนะครับเย็นสบายเลย นะครับ มีต้นมะม่วงด้วยนะครับผมนี่มะม่วงหล่นแล้วนะครับ ร่มเย็นสบายมากนะครับพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆนะครับสามสิบเจ็ดตารางวา นะครับสามารถทำครัวไทยข้างนอกก็ได้นะครับผม ต้องตอบก่อนนะครับว่าบ้านหลังนี้ ถูกใจโค้ชมากๆนะครับแถมถูกหวยอีกต่างหากนะครับโคตรคุ้มเลยครับใครที่ซื้อบ้านต่อจากโค้ชไปนะครับถ้าโค้ชรีโนเวทเสร็จบอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้ ต้องห้ามพลาดสวยมากๆนะครับใครอยากได้บ้านแถวโซนเกษตร-นวมินทร์นะครับหลังบุญถาวรนวมินทร์นะครับซอยคลองลำเจียดสิบสองแยกแปด ติดตามนะครับบ้านหลังนี้นะครับโค้ชบอยจะทำ challenge รีโนเวทกี่วันออกมาสวยแต่ตอนนี้ขออนุญาตกลับไปทำ plan ก่อนนะครับว่าเราอยากจะทำอะไรกับมันบ้างไปคิดก่อนว่าบ้านหลังนี้อยากซ่อมอะไรมันบ้างอยากทำอะไรกับมันบ้างแล้วด้วยงบประมาณเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิด challenge กันนะครับว่ากี่วันเราถึงจะเสร็จหลังนี้สุดท้ายนี้นะครับโค้ชบอยก็ขอฝากนะครับ โค้ชบอย and แก๊งแวนร้อยล้านนะครับติดตามนะครับความรู้ดีๆเทคนิคดีๆที่คุณจะได้จากทรัพย์ประมูลจากกรมบังคับคดีมารีโนเวทขายสร้างกำไรหลักแสนหลักล้านได้ด้วยตัวคุณเองนะครับทรัพย์ประมูลไว้ใจโค้ชบอยแล้วเจอกันใน challenge ต่อไป bye bye ครับ